ครับ
Sleep sleep baby
ตัวนี้ชื่อกระรนนะครับ
กระโรนเหรอคะโอ้ชื่อเหมือน
เอ่อหา หากระรนนะครับ
อ่า
ตัวนี้ชื่อกระตะ เป็นกระ
อ๋อศูนย์กระตะ
กระตะกระรนครับพี่มาจากไหนครับเนี่ย
หนองบัวลำพูค่ะ
โอ้โห มาไกลนะครับ
เอาลง YouTube เนาะ
อ๋อ อ๋อเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ่าพี่มีช่องพี่มีช่อง
น้องมีช่อง
มีช่องมีช่อง โอเค
โอ้ จับขาหลังได้นะครับพี่
โอ้
น้องเขาอายุสองเดือนครึ่ง
อ่า น่ารักเลย
อืม เขาจะกินนมเสร็จก็จะหลับเหมือนเด็กเนี้ย
อืม
พี่จับเท้าหลังได้ได้ครับ
นี่เหรอคะ
ครับผม มาหนองบัวเลย มาช่วงฤดูฝนพอดีนะครับ
ใช่ค่ะ
มรสุมเข้า
โอ
โอ้้
หลับเหมือนแมวเลย
ตัวนั้นผมสต็อปวิดีโอ